สวัสดีครับ วันนี้พี่ช่างให้มาดู ผิวหนังและขนของน้องนะ มีปัญหายังไงครับตัวนี้พี่ช่าง
ตัวนี้จะเป็นผิวหนังชั้นบนอักเสบนะคะ เห็นไหมมันจะเป็นหนองแบบนี้นะคะ สาเหตุมันเกิดจากหลายปัจจัยนะคะ แต่อันนี้สันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากปัจจัยภายนอกนะคะ ปัจจัยภายนอกหมายถึงว่าอาอาจจะเกิดการ อับชื้นหมักหมมนะคะ จะเป็นส่วนบริเวณนี้ ก็เลยสันนิษฐานอีกอย่างหนึ่งว่าน่าจะเกิดจากการที่น้องเลียด้วย อาจจะแพ้แบคทีเรียที่อยู่ตัวเขาเองนะคะ หมายถึงว่าในในในน้ำลายเขาเองด้วยนะคะ นี่คือการสันนิษฐานนะ เพราะว่ามันเป็นแค่ผิวชั้นบน เพราะว่าส่วนอื่นไม่เป็น
พี่ช่างจะแก้ไขยังไงครับ
ก็คืออ่าจริงๆเจ้าของอ่ะไม่อยากให้โกนสั้น ทั้งตัวนะคะ พี่ช่างก็จะโกนเฉพาะจุดที่มันเป็นนะคะ เดี๋ยวจะโกนให้ดูว่าโกนออกแล้วลักษณะผิวหนังน้องเป็นแบบไหนนะ แล้วก็จะต้องให้เจ้าของไปดูแล หลังจากนี้ด้วยนะคะ พยายามอย่าให้บริเวณนี้ เป็นสังกะตังหรืออับชื้นนะคะ แล้วก็ขนบริเวณนี้จะต้องสะอาดนะคะ
อันนี้ที่โกนขนออกเพราะว่าจะได้ให้
อ่าตรงเป็น
ไม่ลดความอับอับชื้นลง
คือ ใช่ใช่เพราะว่าเป็นหนองแล้วเห็นไหมการที่มีมันเขาเรียกว่าเป็นแผลแฉะเออพอแผลแฉะแล้ว ถ้าเราไม่โกนออกอ่ะมันจะเกิดสะเก็ดตรงนี้พอเกิดสะเก็ดตรงนี้มันจะทำให้แบคทีเรียเยอะบริเวณนี้คือแบคทีเรียเยอะ
ขนมันก็จะ มันก็จะลุกลาม
อ่ามันก็จะกลายเป็นลามไปจุดอื่นด้วยนะคะ ดังนั้นถ้าหากสมมติ น้องหมาตัวไหนที่เริ่มเป็นแผลอย่างนี้เห็นไหมมันจะเป็นสะเก็ดแบบนี้ก่อน นี่เนี่ยสะเก็ดอย่างเงี้ยแล้วถ้าสมมุติเราไม่ไม่ตัดสั้นไม่โกนมันก็จะเริ่มกินไปเรื่อยๆ อันนี้จะกินแค่ผิวหนังชั้นบนแต่ถ้าเราปล่อยไปนานๆเข้ามันจะลึกเข้าไปในผิวหนังชั้นอื่นๆแล้วก็จะทำให้ติดเชื้อในกระแสเลือดได้นะคะดังนั้นเวลาเจอที่น้องหมาเป็นแผลแบบนี้ เป็นไปได้รีบตัดขนออกเลยแล้วก็ รักษาทำความสะอาด ล้างแผลด้วยอะไรบ้างล้างแผลก็เหมือนล้างแผลของคนนะคะจะใช้น้ำเกลือหรือว่าน้ำสะอาด
ใส่ยาด้วย
น้ำอุ่น แบบนี้ก็ได้นะคะแล้วก็ใส่ยาอะไรได้บ้างก็ยาใส่แผลเหมือนกันค่ะ ถ้าเป็นไปได้ก็ใส่คอล่าไว้อย่าให้น้องเลียนะคะ เพราะในน้ำลายของน้องหมามันก็จะมีทั้งแบคทีเรียที่เป็นประโยชน์และไม่เป็นประโยชน์นะคะและเป็นโทษอะว่าง่ายๆ เออก็ ช่วงนี้ถ้าเราดูแลให้น้องได้อยู่ก็ไม่ต้องให้น้องเลียก็ได้ค่ะ อันนี้พี่ช่างก็พอโกนเสร็จอาบน้ำแล้วก็จะใช้แชมพูสูตรสมุนไพรของพี่ช่างให้แล้วก็หลังจากนั้นก็จะทายาให้ด้วยนะคะยาก็จะเป็นเบตาดีนนะคะที่ร้านจะใช้เบตาดีน ทาให้นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเจ้าของจะต้องดูแลต่อเนื่องด้วยนะคะ นี่เป็นสะเก็ดค่อนข้างเยอะเลย ไถเข้าไปเลย เพราะว่ามันเป็นสะเก็ดแผล
นี้ต้อง
อ่าแล้ว
เปิดให้อากาศเข้าได้
เปิดให้เห็นใช่ ให้อากาศถ่ายเทด้วย แล้วก็พี่ช่างจะแกะสะเก็ดออกให้ หลังจากอาบน้ำแล้วมันจะแดงหน่อยนะคะ ทำไมจะต้องแกะสะเก็ดอย่างที่บอก สะเก็ดแผลมันจะทำให้เกิดการหมักหมมหนึ่ง สอง มันเป็นอาหารของแบคทีเรีย ถ้าไม่มีอาหารของแบคทีเรีย แบคทีเรียแถวนี้ก็จะน้อยลง การอักเสบบริเวณผิวหนังมันก็จะลดลงด้วยนะคะ
จะได้ใส่ยารักษาได้ง่ายเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ หลังจากที่พี่ช่างตัดขนให้เสร็จแล้วเป็นยังไงนะครับ นี่ตัดขนออกแล้วนะครับ ตรงที่เป็นแผลผิวหนังนะ ก็จะมีรอยแดงสีแดงแบบนี้นะครับ เดี๋ยวอาบน้ำ <laughs> รอยแดงจะชัดขึ้นกว่านี้อีกนะ
เดี๋ยว
แล้วก็ตรงนี้เห็นไหมครับ
มันต้องแกะ
ตรงรอบๆนี่เลยนะ เป็นหมดเลยนะ
แต่ตอนอาบน้ำเสร็จแล้วจะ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 ชัดกว่านี้แล้วก็แดงแดงกว่านี้เยอะเลย เพราะว่าช่างจะต้องแกะสะเก็ดออกนะคะ ไม่แกะไม่ได้อย่างที่บอกย้ำเสมอว่าทำไมเวลามาอาบแล้วกลับไปผิวมันแดงขึ้น เพราะว่าแกะสะเก็ดออกแล้วก็จะต้องทำให้แถวเนี้ย มันขนสั้นที่สุดนะคะ ตอนนี้มันโกนได้สั้นเท่านี้นะคะ เดี๋ยวไปอาบน้ำกลับออกมาก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะ โกนซ้ำให้อีกรอบนึง
เพื่อที่จะลดความอับชื้นนะครับ
แล้วก็
แล้วก็ดูแลใส่ยาได้ง่ายขึ้น เพราะว่าถ้าขนยาวแล้วขนมันก็จะไป ติดกับตรงแผลน่ะ มันจะทำให้ เกิดการหมักหมมซ้ำเข้าไปอีกนะ
บางทีเชื้อโรคมันเกาะอยู่แถวนี้ไงอ่าเวลามันโดนแผลอะไรเงี้ย ก็เลยจะต้องตัดขนที่
จะต้องตัดขน
อยู่บริเวณเนื้อแผลออกให้หมดนะคะ
โอเค เดี๋ยวก็หายแล้ว เดี๋ยวดูแลให้นะครับ พี่ช่างลูกตานะครับ อันนี้ตัดเพื่อจะแก้ไขปัญหาผิวหนังของน้องนะครับ น้องจะเป็นเฉพาะส่วนหลังนะ ตั้งแต่ตรงนี้ลงมานะครับ เราก็เลยตัดให้เฉพาะส่วนแล้วกัน แล้วก็ไว้เป็นทรงสิงโตให้นะครับ เดี๋ยวอาบน้ำแล้วก็ขัดช่วงนี้นะครับ บริเวณนี้จะเป็นสีแดงหมดเลยนะ จะเป็นผื่นแดงหมดเลย เดี๋ยวเราจะแช่เป็นแชมพูสมุนไพรดูแลสุขภาพผิวหนังและขนให้นะครับ ช่วยปรับสภาพผิวหนังและขน แชมพูที่ช่วยลดผื่นแดงผื่นคันครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นคุณสมบัติในการลดเห็บหมัดได้ด้วยนะครับ
ดีมันเห็น
น้องจะได้มีสุขภาพผิวหนังที่ดีขึ้นนะครับ จะได้หายไวๆครับ โกนขนออกแล้วเราจะได้ใส่ยาให้นะ ให้ดูนะครับ น้องสุนัขที่มีปัญหาผิวหนังนะครับ เห็นผื่นแดงผื่นคันข้างหลังของน้องไหม นะครับ อันนี้เจ้าของแจ้งว่าอาจจะเป็นการแพ้แชมพูนะครับ นะครับ อาจจะเป็น น้องเคยอาบมาจากที่อื่นนะ ไม่ได้อาบจากที่ร้านน้องหมาน้องแมวนะครับ อันนี้มาครั้งแรกกับร้านเรานะครับ เราจะใช้เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรแบบนี้นะครับ ช่วยลดผื่นแดงผื่นคันแบบของน้องได้นะครับ เราก็จะ ลดความเข้มข้นของแชมพูก่อนโดยการผสมน้ำ ใช้เป็นแชมพูหนึ่งส่วนต่อน้ำสิบส่วนนะครับ เพื่อที่จะไดลูทแชมพูนะครับ แล้วก็ใช้หมักบริเวณ ที่เป็นผื่นแดงผื่นคันของน้องนะครับ ใช้ได้ทั้งสุนัขและแมวนะครับ แชมพูสูตรสมุนไพรของร้านเราจะไม่มีส่วนผสมของหัวน้ำหอม ไม่ไม่มีสารกันบูดนะครับ แล้วก็ ส่วนใหญ่จะเป็นสมุนไพรนะครับ เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว อ่า อันนี้จะช่วยลดผื่นแดงผื่นคัน ปรับสภาพผิวหนังและขนนะครับ บนตัวสุนัขได้นะครับ ใช้สัปดาห์ละครั้งผื่นแดงผื่นคันจะลดลง ช่วยลดเห็บหมัดได้ด้วยนะครับ และป้องกันเห็บหมัดได้ด้วย สนใจผลิตภัณฑ์แชมพูติดต่อได้นะครับ ที่ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม ครับ หรือว่าสนใจใช้บริการอาบน้ำตัดขน ดูแลสุขภาพผิวหนังและขนก็ติดต่อได้ที่เบอร์เดียวกันครับ หลังจากเราอาบน้ำให้น้องแล้วนะครับ เราแช่เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรดูแลสุขภาพผิวหนังและขนของน้องนะครับ ช่วยลดผื่นแดงผื่นคันที่ผิวหนังให้น้องแล้วนะ อันนี้ต้องรักษาต่อเนื่องนะ เดี๋ยวเราจะใส่ยาไปให้นะครับ เจ้าของก็จะใส่ยาเป็นยาใส่แผลก็ได้นะครับ รักษาต่อเนื่องน้องก็จะหายไวขึ้นนะครับ เพราะว่าโกนขนแล้วแล้วก็ลดความอับชื้นแล้วครับ เสร็จแล้วนะครับ เราตัดขนตรงที่มีปัญหาผิวหนังออกไปให้แล้วนะครับ เพื่อที่จะใส่ยาดูแลรักษาได้ง่ายนะครับ อันนี้ ก็จะตัดเป็นทรงสิงโตให้ เพราะว่าส่วนที่ มีปัญหาก็จะอยู่เฉพาะส่วนด้านหลังนะครับ นี่ด้านนี้ เราก็ใส่ยาให้แล้วนะครับ อันนี้เป็นยาใส่แผลให้แล้วโกนขนออกเพื่อที่จะลดการอับชื้นนะครับ จะได้ไม่ลุกลามส่วนที่เป็นผิวหนังนะครับ จะจะได้ไม่ลุกลามไปจุดอื่นอีก นี่จะได้ดูแลรักษาได้ง่ายครับ แล้วก็ค่อยเลี้ยงขนใหม่เมื่อรักษาผิวหนังหายแล้วนะครับ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมอขอนแก่นครับ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม นะครับ มีบริการรับส่งด้วย รายได้ส่วนหนึ่งใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการด้วยนะครับ ขอบคุณลูกค้าที่มาใช้บริการครับ ขอบคุณครับ